วัฒนธรรมองค์กร RLPD กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มีอะไรบ้าง ไปดูไปดูไปดู R Responsibility มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา
วันนี้ตั้มจะไม่เมา
L Leadership ภาวะผู้นำกล้าแสดงออก
นี่พวกเธอเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกวันศุกร์นะรู้ยังอ้วนๆอย่างเงี้ยไปร่วมซะ
ฉันอ้วนที่ไหนฉันไม่ได้อ้วน ฉันอยากเต้น จริงเหรอไม่
P Professional เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ และ D Development อย่าลืมพัฒนาตนเองกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
天灵灵，地灵灵，来个男人行不行？高高的，帅帅的，对女人疼爱的，有房的，有车的，银行存款多多的，有权的，有钱的，性格还要温柔的。
วัฒนธรรมองค์กร กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ RLPD โดยสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา และพบกันในตอนหน้า สวัสดีค่ะ